ความสิ้นทุกข์ ปัญญาในธรรมะนั้นจะพึงมีได้ด้วยโยนิโสมนสิการทำไว้ในใจอย่างแยบคาย โดยใช้ปัญญาพิจารณาเพราะปัญญานั้นมีสองอย่างคือปัญญาที่เป็นส่วนเหตุและปัญญาที่เป็นส่วนผล ปัญญาที่เป็นส่วนเหตุได้แก่ปัญญาเป็นเครื่องพิจารณาที่ทุกๆคนมีอยู่เป็นพื้นด้วย อบรมสั่งสอนเพิ่มเติมขึ้นมาอีกด้วย ก็ใช้ปัญญาที่มีอยู่นี้พิจารณานี่เป็นปัญญาส่วนเหตุ คือเป็นปัญญาที่เป็นเครื่องพิจารณา จึงได้ปัญญาที่เป็นส่วนผล คือเป็นความรู้ทั่วถึงเพิ่มเติมขึ้นไปอีก ปัญญาที่ใช้พิจารณานี้คือพิจารณาจับเหตุจับผลให้พบเหตุพบผลตามความเป็นจริงจนถึงเหตุผลที่เป็นต้นเดิมเรียกว่าโยนิโสมนสิการ เพราะเหตุผลนั้นว่าถึงผลก็ย่อมมาจากเหตุผลเป็นสิ่งที่บังเกิดขึ้นภายหลังเหตุเป็นสิ่งที่มีขึ้นก่อนฉะนั้นเมื่อได้รับผลก็พิจารณาเพื่อให้พบเหตุของผลนั้น ดังนี้ก็ชื่อว่าพบต้นเดิมได้ คือเหตุเป็นต้นเดิมของผล และนอกจากนี้ก็ยังมีเหตุผลที่บังเกิดซับซ้อนต่อเนื่องกันไปเป็นลูกโซ่อีกเป็นอันมากดังเช่นที่ได้แสดงไว้ในปฏิจจสมุปบาท คือธรรมะที่อาศัยกันบังเกิดขึ้นเป็นเหตุเป็นผลซับซ้อนต่อกันไปเป็นลูกโซ่ ดังจะพึงกล่าวได้ว่าอันลูกโซ่นั้นก็มีห่วงแห่งลูกโซ่หลายห่วงโยงกันไปเป็นสาย ซึ่งอาจกล่าวได้ว่าลูกโซ่ห่วงที่หนึ่ง ก็เป็นเหตุของลูกโซ่ห่วงที่สอง และลูกโซ่ห่วงที่สองก็เป็นผลของลูกโซ่ห่วงที่หนึ่งและก็เป็นเหตุของลูกโซ่ห่วงที่สามต่อไปอีกดังนี้ การใช้ปัญญาจับเหตุจับผลในเรื่องทั้งหลายที่ซับซ้อนต่อเนื่องกันไปให้พบตามความเป็นจริงก็เป็นปัญญาที่เป็นส่วนผลที่พิจารณาให้พบถึงต้นเดิมเข้าไปโดยลำดับ ดังนี้คือโยนิโสมนสิการซึ่งจะต้องใช้ในการปฏิบัติธรรมะควบคู่กันไปกับสมาธิและศีล ในอายตนะปัปพะข้อว่าด้วยอายตนะนี้ก็กล่าวได้ว่าเป็นข้อสำคัญในการปฏิบัติ ซึ่งพระพุทธเจ้าได้ตรัสแสดงไว้เป็นเอกเทศเกี่ยวกับการปฏิบัติทางอายตนะก็มีเป็นอันมากที่ตรัสแสดงรวมไว้กับธรรมหมวดอื่นก็มีเป็นอันมากเช่นในมหาสติปัฏฐานสูตรก็จัดไว้ต่อจากขันธ์ห้าในทางปฏิบัตินั้น ผู้ปฏิบัติธรรมสติในข้อนี้ไม่ต้องคำนึงถึงข้ออื่นในพระสูตรนี้ก็ได้ หยิบยกขึ้นมาทำสติปฏิบัติทางอายตนะโดยตรงก็เป็นการสะดวก คือตั้งสติกำหนดให้รู้จักอายตนะภายในภายนอก แต่ละคู่ที่ประจวบกันตามที่เป็นไปอยู่ในปัจจุบันของตน และทำสติกำหนดให้รู้จักสังโยชน์คือความผูกที่บังเกิดขึ้น เมื่อมีความยินดีหรือมีความยินร้ายในสิ่งที่ตาเห็นหูได้ยินจมูกได้ทราบลิ้นได้ทราบกายได้ทราบและมโนก็คือใจได้รู้ก็แสดงว่ามีสังโยชน์ สังโยชน์คือความผูก เพราะความผูกนั่นเองจึงแสดงออกเป็นความยินดีเป็นความยินร้ายก็ให้มีสติกำหนดดูให้รู้จัก และก็ดูให้รู้จักเหตุเกิดสังโยชน์ เหตุดับสังโยชน์ตลอดจนถึงที่จะดับสังโยชน์มิให้บังเกิดขึ้นอีกต่อไป ทางลัดไปสู่ความสิ้นทุกข์อันเหตุเกิดสังโยชน์นั้นเมื่อสรุปแล้วก็กล่าวได้ว่าเพราะขาดสติที่กำหนดให้รู้จักสภาพที่เป็นกระบวนการเกิดและสภาพที่เป็นสามัญลักษณะ ดังที่ได้กล่าวแสดงมาแล้ว ก็คือขาดโยนิโสมนสิการ สังโยชน์จะไม่เกิดหรือดับได้ ก็เพราะว่ามีโยนิโสมนสิการโดยตั้งสติกำหนดให้รู้จักสภาพดังกล่าว แต่เมื่อจะแสดงอีกโดยปริยายคือ นัยยะอันหนึ่งสังโยชน์บังเกิดขึ้นก็เพราะมีความหลงยึดถืออยู่ในสมมุติบัญญัติแห่งอายตนะนั้น สังโยชน์จะไม่เกิดหรือดับไปได้ก็เพราะมีสติกำหนดให้รู้จักสมมุติบัญญัติแห่งอายตนะนั้นและไม่ยึดถือ ในพระสูตรหนึ่งได้มีภิกษุรูปหนึ่งซึ่งเป็นผู้บวชเมื่อแก่ ได้กราบทูลถามพระพุทธเจ้าถึงข้อปฏิบัติดังจะเรียกว่าเป็นทางลัด คือขอให้ตรัสแสดงบอกโดยย่อ พระพุทธองค์ก็ตรัสสอนให้ปฏิบัติธรรมความรู้เกี่ยวกับอายตนะนี้ เก็บความมาแสดงได้ว่า ทีแรกให้ตรัสถามให้ระลึกดูก่อนว่า รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ คือสิ่งที่ถูกต้อง และเรื่องราวที่ไม่ได้เคยประสบมาก่อน คือไม่ได้ประสบแล้วมาก่อน และก็มิได้ประสบอยู่ในปัจจุบัน และก็มิได้คิดว่าเราจะพึงประสบ จะมีความพอใจติดใจความรักในสิ่งเหล่านั้นหรือไม่ ภิกษุนั้นก็กราบทูลว่าไม่มี จึงได้ตรัสสอนต่อไปว่า แม้ในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ คือสิ่งถูกต้องและเรื่องราวทั้งหลายที่ได้ประสบทั้งปวง ก็ให้เป็นสักแต่ว่าเห็นในการเห็น หรือในรูปที่เห็น ให้เห็นสักแต่ว่าได้ยินในเสียงที่ได้ยินหรือในการได้ยิน ให้เป็นสักแต่ว่าทราบในการทราบกลิ่นรสโผฏฐัพพะหรือในกลิ่นรสโผฏฐัพพะที่ทราบ ให้เป็นสักแต่ว่ารู้ในการรู้หรือในเรื่องราวที่รู้ทางมโนคือใจ เพราะเหตุที่ว่า ถ้าจักมีสักแต่ว่าเห็น สักแต่ว่าได้ยินสักแต่ว่าได้ทราบสักแต่ว่าได้รู้ดังนี้แก่ท่าน ท่านก็จะไม่มีด้วยการเห็นหรือสิ่งที่เห็น การได้ยินหรือสิ่งที่ได้ยิน การทราบหรือสิ่งที่ได้ทราบการรู้หรือสิ่งที่ได้รู้นั้น เพราะเหตุที่ท่านจักไม่มีด้วยสิ่งเหล่านั้นท่านก็จักไม่มีในสิ่งเหล่านั้น เมื่อท่านจักไม่มีในสิ่งเหล่านั้นท่านก็จักไม่มีในโลกนี้ไม่มีในโลกหน้าไม่มีโลกในโลกทั้งสองนั้น นี่คือที่สุดแห่งทุกข์ดังนี้ นี่เป็นพระพุทธโอวาทที่ตรัสโดยสังเขปเรียกว่าเป็นทางปฏิบัติทางลัดอันนำไปสู่ความสิ้นทุกข์ แต่ว่าการที่จะปฏิบัติเดินทางลัดไม่ใช่ของง่ายสำหรับการไม่ใช้โยนิโสมนสิการ และโดยปกตินั้น คนเป็นอันมากก็ไม่ใช้โยนิโสมนสิการ ฉะนั้นแม้จะมีทางลัดก็ไม่เดินทางลัด แต่เดินทางวัฏฏะ เหมือนดังเดินวนโบสถ์หรือเวียนโบสถ์แต่ว่าไม่เข้าโบสถ์ดังนั้น แม้จะเวียนโบสถ์อยู่กี่รอบนานเท่าใดก็คงไม่เข้าโบสถ์อยู่นั่นเอง ต่อเมื่อเลิกเวียนเข้าโบสถ์จึงเป็นอันว่าบรรลุถึง คนเป็นอันมากนั้นชอบเดินวนอันเป็นวัฏฏะดังกล่าว ก็คือเดินวนอยู่ในสมมุติบัญญัติของการเห็นหรือสิ่งที่เห็น การได้ยินหรือสิ่งที่ได้ยินนั้นๆผู้ใดให้ธรรมะเป็นทานผู้นั้นได้ชื่อว่าให้พระนิพพานแก่คนทั้งหลายสุดท้ายนี้ขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัยอำนวยอวยชัยให้ท่านที่ได้ฟังธรรมานี้จนจบจงมีความสุขความเจริญในหน้าที่การงานและการดำรงชีวิตอยู่ดีมีโชคด้วยเทอญช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้เป็นธรรมทานแก่บุคคลที่ท่านรักเคารพนับถือด้วยได้บุญจากการให้สาธุเจริญในบุญขอบพระคุณและสวัสดีครับ